สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้ค่ะหวานมีซีรีส์จีนนะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะ on air เร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ทางบล็อกเกอร์ของประเทศจีนให้จับตามองในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ประมาณ 25 กุมภาพันธ์นะคะ อาจจะได้ดูเรื่องนี้แหมชื่อภาษาอังกฤษทำหวานงงไปเลยนะคะ เพราะว่าชื่อของเรื่องนี้จริงๆแล้วมันคือ The Legend of อินเซียงนั่นเองค่ะ แต่ว่า ก็เปลี่ยนมาเป็น The Ingenious One นะคะ <laughs> โอ้โห เปลี่ยนมาซะไปคนละทางเลยนะคะ แต่ก็ดีค่ะ เพราะว่าอาจจะหลีกเลี่ยงนะคะคำว่า The Legend of นี่มีเยอะแยะไปหมดเลยสำหรับชื่อภาษาอังกฤษของซีรีส์จีนก็เลยอยากจะแบบให้มันมีความพิเศษแตกต่างก็เลยอ่ะตั้งไปอีกทางหนึ่งเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นแปลเป็นไทยก็ตำนานหวินเซียงนั่นเองค่ะ แต่ถ้าชื่อใหม่ก็เหมือนกับว่าผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดนะคะ สุดๆอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะก็เป็นเจ้าภาพก็เป็นไอชีอีค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะรอดูได้ทางแพลตฟอร์มไอชีอีนะคะ ทั้งหมดมี 36 ตอน แล้วก็ดารานำแสดงพวกเรารู้จักเขากันดีค่ะ คุณเฉินเซียวนะคะ รับบทเป็นอิ่นเสียงนั่นเองพระเอกของเรื่องค่ะส่วนนางเอกนะคะ สวยหวานน่ารักตัวเล็ก โอ้โห ตกตะลึงค่ะในความน่ารักของเธอนะคะ คุณเหมาเสี่ยวถงมาในบทของซูหย่าหนานค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เธอก็จะบูนะคะ หมายความว่ามีวิทยายุทธนะคะ กระโดดไปกระโดดมาให้พวกเราได้เห็นความสามารถของเธอ ทางด้านจีน costume โบราณที่จะต้องมีวิทยายุทธเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีดาราที่หล่อมากๆ อย่างทั้งเสี่ยวเถียนนะคะ มาเล่นบทเด่นนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นซูหมิงวี่ค่ะ ร่วมด้วยคุณ ซูหลิงเย่นะคะ รับบทเป็นเคอเหมิงหลาน แล้วก็รวมทั้งนะคะ นักแสดงที่หน้าตาเป็นมี character มากๆเลยนะคะ คุณหลิวกวนหลินค่ะเพื่อนๆ ในบทของจินเปียวนะคะ ซึ่งทีมนี้นะคะก็จะมาร่วมไขคดีนั่นเอง เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับคดีที่ลึกลับเช่นเดียวกันในยุทธภพนะคะ น่าสนใจอีกแล้ว ตอนนี้ไอฉีอี้ส่งมารัวๆเลยเนาะสำหรับเรื่องราวของการไขคดีนะคะเรื่องนี้นะคะเส้นลายหลักโครงเรื่องหลักๆก็ต้องเดินไปตามชีวิตแล้วก็การผจญภัยของอิ่นเสียง ซึ่งก็คือบทของพระเอกนั่นแหละค่ะ ซึ่งเขาเป็น ลูกศิษย์นะคะของสำนักอิ่นไทย จากนั้นก็เข้าสู่เวทีนะคะ คือเวทีคือเข้าสู่ยุทธภพเนี่ย แล้วก็ฝึกฝนอย่างหนักเลยนะคะ วิทยายุทธฝึกฝนมาเป็น 10 ปีเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ออกมานะคะผจญภัยแล้วก็มาพบกับเพื่อนๆอีกหลายคนค่ะ จากนั้นเขาก็รวมกลุ่มเดินทางไปด้วยกันนะคะ ตระหนักถึงความอบอุ่น แล้วก็เรื่องราวของมิตรภาพดีๆค่ะ ได้พบกับซูหยาหนานด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้หญิงที่แปลกแต่เธอมีความนางมีความฉลาดมากๆ แล้วก็แบบทำให้หัวใจของอินเซียงนะคะ มีความสดชื่น แล้วก็เกิดความรักขึ้นนะคะ และแน่นอนว่าในบรรดานะคะเพื่อนๆที่เขารู้จักเนี่ยก็จะมีคนเพื่อนบางคนนะคะที่ได้เปลี่ยนจากความมีมิตรภาพดีๆเนี่ยกลายมาเป็นศัตรูค่ะแล้วก็เพื่อนที่ อยู่ด้วยกันทั้งในช่วงสุขแล้วก็ช่วงทุกข์ก็ยังอยู่กับพระเอกก็ยังมีนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราจะได้เห็นถึงความหักหลังกันด้วยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะช่วงเวลาดีๆเนี่ยมันก็จะมีไม่นานหรอกในช่วงเริ่มต้นใช่ไหมหลังจากนั้นหลังจากที่รู้ว่าคนไหนเป็นเพื่อนที่ให้มิตรภาพกันไม่แท้นะคะก็ถึงกับขั้นที่ว่ามีเรื่องราวของโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นค่ะเพราะว่าเบื้องหลังนะคะของภารกิจของฝ่ายตัวโกงก็คือต้องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เลยนะคะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งเผ่าพันธุ์นั้นก็เป็นแบบมนุษยชาติอะไรแบบนี้ที่เป็นชาวจีนนะคะในกลุ่มที่อิ่นเซียงพระเอกของพวกเราต้องปกป้องนั่นเองค่ะจากนั้นพอสถานการณ์มันเริ่มแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆนะคะแล้วเขาก็มีประสบการณ์มาแล้วจากการถูกทรยศถูกหลอกลวงโน่นนี่นั่นการแบบว่าผ่านความเป็นความตายมาทำให้เขาตระหนักว่าไอ้สำนักแล้วก็อุ๊ยตายแล้วหวาน <laughs> เผลอพูดไปเลยแสดงว่าอิ่นไทยมีปัญหาวะบอกไปเลยก็ได้นะคะว่าไอ้สำนักที่เขาอยู่ที่เขานับถือมานานเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแบบว่าต้นตอเลยที่ไม่มี ปฏิญาณนั้นอยู่แล้วคือไม่มีสิ่งที่เป็นปณิธานของอิ่นไทยจริงๆอยู่แล้วนะคะมันกลายเป็นสิ่งที่หลอกลวงขึ้นมาบนยุทธภพอะไรแบบนี้นะคะเราก็ต้องมาดูว่าอินเซียงของพวกเรานะคะพระเอกเนี่ยก็จะตัดสินใจแน่นอนที่จะยืนหยัดขึ้นมาเพื่อจะปกป้องความยุติธรรมแล้วก็ความถูกต้องในใต้ล่านี้ถึงแม้ว่าจะต้องขัดกับทางอินไทยณชุดปัจจุบันที่บริหารสำนักนี้หรือองค์กรอินไทยอยู่นะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่โอ้โห36 ตอนกับความเข้มข้นหวานก็คาดว่าน่าจะเข้มข้นนะคะเรื่องนี้ค่ะจุดเด่นของเรื่องนี้ก็คือว่ามันเป็นแนวของการไขคดีบวกกับศิลปะการต่อสู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักแสดงเนี่ยก็จะมีแบบ การต่อสู้วิทยายุทธ์ที่พวกเราน่าจะได้เห็นกันเนาะแล้วเรื่องนี้เราจะได้เห็น CG แน่นๆไหมเดี๋ยวเราดูกันนะคะเพราะว่านางเอกก็จะเก่งมากๆเลยแต่ไม่รู้ว่าจะสร้างออกมาในแนวไหนแล้วก็พระเอกของพวกเราก็มีความเก่งมากๆเช่นเดียวกันค่ะ character ของพระเอกนะคะก็จะเป็นแนวที่ มีความแบบเก่งนะคะมีความยุติธรรมอยู่ในใจค่ะแล้วก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำเพื่อใต้ล่าเอางี้เขามีใจเป็นวีรบุรุษนะคะกลยุทธ์ก็มีแต่น้อยกว่านางเอกนางเอกฉลาดมากนะคะส่วนพระเอกก็ฉลาดเช่นเดียวกันนะพระเอกไม่ได้โง่นะคะแต่ว่าเพียงแต่ช่วงแรกๆเขาด้วยความที่เป็นคนอ่อนไหวไงแล้วก็เชื่อมั่นในมิตรภาพที่แท้จริงนะคะแต่ว่าคนเราเวลามีมิตรภาพเนี่ยมันจะแท้ไม่แท้มันเกิดฝ่ายเดียวไม่ได้ไงมันก็ต้องมีฝ่ายอื่นๆนะคะถ้าแท้แท้มาเจอกันก็โชคดีแต่ถ้าแท้คนหนึ่งปลอมคนหนึ่งมันก็ไม่ได้แล้วนะคะบทบาทของคุณเหมาเสี่ยวถงในเรื่องนี้น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าในนิยายต้นฉบับนะคะเธอก็จะเป็นอีกตัวละครที่เป็นนางเอกที่แตกต่างจากเรื่องอื่นๆน่ะค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะเธอจะมีความเหมือน ความบ้าระห่ำแต่ว่าเป็นคนที่ฉลาดมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งค่ะแล้วก็เธอก็มักจะมองว่าพระเอกนะเป็นผู้ชายที่อ่อนแอที่เธอจะต้องปกป้องนะคะทั้งๆที่พระเอกก็ฉลาดแล้วก็เก่งในวิทยายุทธเช่นเดียวกันแต่ว่าพระเอกเหมือนกับแบบคือถ้าเขาเป็นสาวกของอิ่นไทเขาก็ต้องมีความเชื่อมั่นในอิ่นไทใช่ไหมคะแต่ดีที่เขาโชคดีที่เขามีนางเอกไงนางเอกก็จะช่วยแบบ ทำให้เขาได้เห็นความเป็นจริงในการแบบได้เดินทางร่วมกันแล้วก็ไขคดีร่วมกันไปเรื่อยๆนะคะเรื่องนี้น่าดูมากจริงๆเลยค่ะแล้วก็สำหรับนะคะเราไปดูทีมงานกันหน่อยดีกว่าว่าใครกันนะเป็นผู้ที่กำกับเรื่องนี้นะคะผู้กำกับเรื่องนี้นะคะเอาชื่อจีนกลางละกันโยต้าจื่อนะคะคุณโยต้าจื่อถ้าพูดชื่อนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักแต่ถ้าเรียกว่าแพทริกนะแพทริกยัวนะคะน่าจะมีคนรู้จักมากกว่าค่ะเขาเป็นผู้ที่ กำกับเรื่องอะไรดีนะหวงเฟยหงนะคะมาแล้วก็Secret of Three Kingdom คือกำกับมาเยอะมากๆนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลายของวิทยายุทธด้วยล่ะน่าดูทีเดียวอย่างเรื่องล่าสุดในปี 2022 ก็จะเป็นTwin City นะคะก็เป็นเขาเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็มีเรื่องนี้นะคะในปี 2023 และ The Legend of อินเซียงค่ะเดี๋ยวพวกเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะสามารถทำมาได้แบบขนาดไหนนะคะแต่ก็น่าดูจริงๆเรื่องนี้เพื่อนๆนะคะท่านที่เป็นสายอ่านอยากอ่านนิยายต้นฉบับเรื่องนี้นะคะก็ค้นหาด้วยคำว่าอินเซียงฉวนนะคะเรื่องนี้เนาะก็ไปอ่านแต่เรื่องนี้ไม่มีภาษาอังกฤษนะเราต้องไปใช้ดิกชันนารีแปลกันเอานะคะมันเป็นภาษาจีนเนาะแต่ก็ยังดีที่มีให้อ่านจนจบนะคะเอาละค่ะท่านใดรอชมเรื่องนี้อยู่บ้างท่านใดเป็นแฟนคลับของเฉินเซียวแล้วก็คุณเหมาเสี่ยวถงอยู่บ้างนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะคะอย่าลืมนะคะแพลตฟอร์ม iQIYI ค่ะหวานลาไปก่อนนะคะสำหรับ episode นี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องเอาไว้นะคะเราจะได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งด้วยจะได้รู้ว่าหวานอัปโหลดคลิปวิดีโอขึ้นไปแล้วนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ